Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย อาณาจักรแห่งนี้และอาณาจักรแห่งนั้น จากสำนักพิมพ์อ่านอิตาลีนะคะ คนแต่งเรื่องคือคุณโรเบโต ปิอูมินิค่ะ เป็นชาวอิตาลีนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับเด็กประถมนะคะ ที่จะเอาไว้อ่านเองก็ได้นะคะ หรือว่าเด็กอนุบาล 3 นะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่อ่านให้ฟังค่ะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ จะประกอบด้วยเรื่องย่อยๆทั้งหมด 14 เรื่องค่ะ แล้วหนังสือก็จะเป็นภาพสีทุกหน้าเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพิงจะมารีวิว 2 เรื่องนะคะ ที่พิงรู้สึกประทับใจค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ เรื่องแรกนะคะที่พิงชอบก็คือเรื่องคุณมันฝรั่งขี้ร้อนค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น การใช้สีนะคะของหนังสือเล่มนี้ค่ะ จะมีภาพประกอบนะคะ และ1เรื่องเนี่ยก็จะอย่างมันฝรั่งขี้ร้อนก็จะมีทั้งหมด 4 หน้านะคะ 1 2 3 4 ค่ะ 1 2 3 4 นะคะ คุณพ่อคุณแม่อ่านประมาณ 5 นาทีเนี่ยก็จะจบแล้วค่ะ เรื่องย่อก็คือมีมันฝรั่งลูกหนึ่งค่ะ มันขี้ร้อนมากๆ แล้วมันก็มีเพื่อนเป็นคุณมีดนะคะ มันฝรั่งบอกร้อนจังเลย ช่วยปอกเปลือกให้ฉันหน่อยได้ไหม คุณมีดก็เริ่มปอกเปลือกมันฝรั่งนะคะ เสร็จปั๊บคุณมีดปอกไปได้ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ถามคุณมันฝรั่งว่าหายร้อนหรือยัง คุณมันฝรั่งบอกว่ายังไม่หายร้อนเลย ปอกเปลือกให้หมดไปเลย พอปอกเปลือกหมดแล้วนะคะ คุณมันฝรั่งบอกว่าเฮ้ยเหงาจังเลยคุณมีดก็บอกว่าฉันสามารถหั่นเธอได้นะ พอฉันหั่นเธอเป็น2ซีก เธอก็จะแบ่งร่างกลายเป็นมันฝรั่ง2ชิ้น มีเพื่อนขึ้นมาทันที คุณมันฝรั่งก็บอกว่าเอาสิเอาสิฉันอยากจะมีเพื่อน คุณมีดก็เลยตัดฉับนะคะ มันฝรั่งแบ่งออกเป็น2ชิ้น กลายเป็นเพื่อนกันค่ะ คราวนี้มันฝรั่งทั้ง2ชิ้นบอกว่าดีจังเลยอยากมีเพื่อนเยอะขึ้นมาอีกนะคะคุณมีดก็เลยหั่นฉับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำให้มันฝรั่งกลายเป็น4ชิ้นค่ะ มันฝรั่งทั้ง4บอกว่าเราชอบมีเพื่อนเยอะๆนะ คราวนี้คุณมีดนะคะ ก็เลยหั่นไปอีกหลายฉับเลยค่ะ กลายมาเป็นแท่งมันฝรั่งนะคะ เล็กๆหลายอันเลยค่ะ คราวนี้นะคะ มันฝรั่งก็บอกว่าเฮ้ยร้อนจังเลย อยากจะเล่นน้ำนะคะ คุณมีดก็เลยชี้ไปที่หม้อค่ะ แล้วบอกว่านี่ตรงหม้อนี้นะเป็นหม้อน้ำมัน แต่ว่าหม้อน้ำมันมันร้อนมาก เธออยากจะลงไปเล่นหรือเปล่า เจ้ามันฝรั่งแท่งเหล่านั้นนะคะ บอกว่าอยากจะลงไปเล่นในน้ำมันร้อนๆ คราวนี้นะคะ พวกมันก็ลงไปเล่นกันค่ะ เรื่องราวจะจบลงอย่างไรนะคะ ก็ต้องไปอ่านในเล่มค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องที่ชื่อว่าขาวกับดำค่ะ เป็นเรื่องของแม่ไก่ตัวหนึ่งค่ะ ที่เขากกไข่ แต่กกไข่ไปกกไข่มานะคะ มีไข่ประหลาดที่เป็นสีดำค่ะ คือไข่ปกติของแม่ไก่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แม่ไก่ก็เลยบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ค่อยอยากจะกกไข่สีดำเท่าไหร่เลย แม่ไก่ก็เลยตั้งใจนะคะ กกไข่เฉพาะไข่สีขาว จนไข่สีขาวนะคะ ก็ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบปกติทั่วไปค่ะ แต่ไข่สีดำเนี่ยไม่ยอมฟักสักทีเลยนะคะ แม่ไก่รู้สึกผิดว่าเอ้ยไม่ยอมกกไข่ให้ดีๆ ไข่ก็เลยไม่ฟัก ก็เลยกลับมาตั้งใจกกไข่สีดำใบนั้นนะคะ แล้วพอ ไข่ฟักออกมานะคะ ก็แม่ไก่ก็จะได้พบกับความประหลาดใจค่ะ เราไปติดตามกันนะคะว่า ตัวอะไรจะออกมาจากไข่สีดำใบนั้นค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้พิงว่ามันใช้เวลาไม่นานค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะ หัดอ่านเองเนี่ยก็จะเป็นกำลังใจด้วย เพราะว่าเนื้อเรื่องไม่ยาวนะคะ แล้วก็มีภาพค่ะที่ช่วยสื่อความหมายไปตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ